สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมราชวงษ์โอเปร่าค่ะ วันนี้ก็จะเริ่มกันที่ bet 20นะคะ วันนี้ขอเป็น bet 20นะคะทุกคน แล้วเราก็จะไป auto กันที่ 30 หมุนค่ะ เอาแตกกันไปที่หน้าเด็กนะคะ ธงแดงเข้ามาค่ะทุกคน แตกกันไปที่หน้าสีเขียวนะคะ ไปต่อที่พู่กันค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้ไปที่ 732 บาทนะคะ แตกกันไปที่พู่กันค่ะ ต่อที่ K นะคะ เอาละค่ะ รอบนี้ธงสีแดงเข้าอีกเช่นเคย แตกไปที่หน้าเด็กนะคะ ไปกันที่หน้าเด็กค่ะ ต่อไปที่รองเท้านะคะ ตามไปที่หน้าเด็กค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้ไปที่ 1,102 บาทนะคะ แตกไปที่ K ค่ะ แตกกันไปที่พู่กันนะคะ ไปที่ K ค่ะ แตกไปที่ A นะคะ เอาละค่ะ รอบนี้ธงสีแดงเข้า แตกไปที่หน้ากากสีเขียว ไปต่อที่หน้าเด็กค่ะ ไปที่รองเท้านะคะ ตามไปที่พู่กันค่ะ ไปต่อที่หน้าแดงนะคะ ไปที่รองเท้าค่ะ ตามมาที่หน้าเด็ก เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ 2,340 บาทนะคะ เอาละค่ะ scatter เรามา 3 ตัวแล้วนะคะ ตัวที่ 4 เข้ามาแล้วค่ะ scatter มา 4 ตัวนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหมุนฟรีกันที่ 8 หมุนเลยนะคะ แตกไปที่ J ค่ะ ไปที่หน้าเด็กนะคะ เอาละค่ะธงสีฟ้าเข้ามานะคะ แตกไปที่ A ค่ะ เอาธงสีฟ้าเข้ามา แตกกันไปที่ A นะคะ ไปกันที่ Q ค่ะ ต่อไปที่ A นะคะ ไปที่ผู้กันค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ 2,220 บาทนะคะ เอารอบนี้ธงสีแดงเข้าหน้าทุกคน แตกไปที่รองเท้าค่ะ เงินรางวัลได้ไปที่100 บาทนะคะ เอาแตกไปที่ J ค่ะ เอารอบนี้ได้ธงสีฟ้าได้ Y มา3ตัวนะคะ เอาต่อกันไปที่ธงสีแดงค่ะ เอาแตกไปที่ผู้กันนะคะ เอาธงสีแดงเข้ามาค่ะ เอาไปกันที่ผู้กันนะคะ ต่อไปที่ K ค่ะ ตามไปที่ J นะคะ เงินรางวัล เอาแตกไปที่ Q นะคะ เอาละค่ะหมุนฟรี14หมุนรอบนี้ได้เงินรางวัลไปที่ 2,759 บาทนะคะทุกคน เอาละค่ะวันนี้เราก็จะขอจบการเล่นเกมกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครที่ชอบให้เรามาเล่นเกมให้ดูแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ